ไม่มีอะไรหยุดทองคำได้แล้วฮะคำสาปทองคำประจำเดือนกันยายนถูกปลดอย่างสิ้นเชิงแล้วนะฮะเพราะเมื่อคืนก็ทำนิวไฮเป็นครั้งที่ 5 2,680 ดอลลาร์สหรัฐมาให้ทั่วโลกได้ยิ้มกันแล้วครับ สถานการณ์ตลาดซื้อขายทองคำโลกยังคงอยู่ในแรงส่งอย่างต่อเนื่องและเป็นแรงส่งที่มีความต่อเนื่องมาถึง 4-5 วันทำการติดต่อกันแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่านักลงทุนดูเหมือนจะมั่นอกมั่นใจจริงๆครับว่านาทีนี้ทั้งเป้าหมายราคาทองคำที่วางไว้ทั้งผลตอบแทนที่ลงทุนตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้ท่านผู้ชมครับ 28% ใครซื้อตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึง 25 กันยายนนี่คือทองคำคุณได้ไปเลยตั้ง 28% นะฮะเราดูกันนิดนึงครับว่าเมื่อคืนเกิดสถิติอะไรขึ้นมาบ้างนะครับโดยทองคำส่งมอบทันที gold spot ที่นิวยอร์กเมื่อคืนนั้นขึ้นตั้ง 28 เหรียญ 44 เซนต์ใช้ได้ครับแล้วก็ปิดที่ 2,656 เหรียญ 38 เซนต์ต่อออนซ์นะครับนี่ขึ้นมาถึง 1.1% นะฮะนั่นก็หมายความว่าทองคำราคาส่งมอบทันที gold spot ที่นิวยอร์กขึ้น 4 วันติด และ 4 วันติดเนี่ย62 เหรียญ 85 เซนต์ 2% กว่าๆนะครับไม่พอขึ้น 4 วันติดแล้วไม่พอปรากฏว่าราคาที่ปิดเมื่อคืน 2,656 เหรียญ 38 เซนต์ต่อออนซ์นั้นเป็นราคาปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ ไม่พอยังเป็นราคาปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์นิวไฮครั้งใหม่เป็นครั้งที่ 6 ในเดือนกันยายน เห็นไหมฮะ มาแรงจริงนะฮะ แล้วเรามาดู Gold Future ดูนี่ฮะ Gold Future หรือราคาส่งมอบล่วงหน้าของนิวยอร์กเมื่อคืนนั้นปิดขึ้นมาแตะแบบกลมๆเลยไม่มีเศษไม่มีทอนฮะ 2,680 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เป๊ะๆนั่นก็หมายความว่าราคา Gold Future เมื่อคืนที่ขึ้นมาถึง 28 เหรียญ 60 เซนต์หรือ 1% เนี่ยนะสถิติแรกคือขึ้นยาวนานถึง 5 วันติดกัน ขึ้นมาเท่าไหร่ทราบไหมฮะ85 เหรียญ 60 เซนต์หรือประมาณ 2.9% นั่นคือสถิติที่ 1สถิติที่ 2 ก็คือว่าราคาทองคำส่งมอบล่วงหน้า Gold Future เมื่อคืนนั้นปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ สิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าเป็นราคาปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ครั้งที่ 5 ในเดือนกันยายนที่เกิดขึ้น โอ้โหครับท่านผู้ชมครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้ผลตอบแทนของการซื้อทองคำไม่ว่าคุณจะซื้อแบบ gold spot หรือคุณจะซื้อแบบ gold future ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ 28% และท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าขึ้นวันละเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานผลตอบแทนยัง 27% เลยนะตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมื่อวาน ในขณะที่พอมาถึงเมื่อคืนผลตอบแทนซื้อแต่ต้นปีจนถึงเมื่อคืนขึ้นมา 28% ขึ้นอีก 1% อีกต่างหากนะครับดังนั้นแสดงว่าตอนนี้เราผ่านมาถึงเท่าไหร่แล้วครับเกือบจะ 9 เดือนเนี่ยขึ้นมา 28% เฉลี่ยแล้วประมาณเดือนละ 3-4% ลงทุนอะไรที่สวยขนาดนี้สำหรับปีนี้ทองคำมันเหลือเชื่อจริงๆฮะและนั่นก็หมายความว่าราคาทองคำถ้าปีนี้ปิดอย่างนี้เลยนะฮะ บวก 27-28% เนี่ยนะฮะจะกลายเป็นตลาดราคาทองคำรายปีที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดในรอบ 14 ปีหรือตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาสวยจริงๆครับทองคำครับ ไม่รู้จะพูดไงล่ะนะฮะคือการที่ราคาทองคำไล่มาจนถึงขนาดนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าหลายด้าน ปัจจัยก่อนหน้านี้คือการลงดอกเบี้ยที่แรง 0.5% เมื่อวันที่ 18 กันยายน ปัจจัยตัวต่อมาก็คือผมบอกแล้วจากนี้ไปเนี่ย มันจะเหลือการประชุมอยู่ 2 รอบ แล้วมันจะมีตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาที่ดูแย่ๆนี่แหละครับ มันจะทยอยออกมาสลับสลับกันไป สลับกันดีบ้างแต่โดยภาพรวมแล้วจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาที่ค่อนข้างจะแย่ถึงแย่ เพราะการที่เขาใช้ดอกเบี้ยดักหน้า 0.5%แรงและมากที่สุดในรอบ 16 ปีเนี่ยแสดงว่ามันมีอาการของการ hard landing ของเศรษฐกิจอเมริกาพอสมควรนะฮะ ดังนั้น 2 ตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ตีชิ่งให้ราคาทองคำขึ้น แต่ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าในสัปดาห์นี้มันจะมีปัจจัยอื่นเพิ่มขึ้นคืออะไรฮะ ความรุนแรงในตะวันออกกลางโดยเฉพาะกรณีของอิสราเอลกับเลบานอน นี่ โทษนะฮะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือซัดกันไปซัดกันมาหรือว่ายิงขีปนาวุธยิงอะไรกันนะครับตายกว่า 500 ศพกันแล้วนะฮะบาดเจ็บกว่าเกือบ 2,000 คน แรงที่สุดในรอบประมาณเกือบ 30 ปีด้วยกันระหว่างการตั้งแต่เกิดสงครามกลางเมืองในตะวันออกกลางของอิสราเอล นั้นเหตุการณ์ที่มันเริ่มเข้ามาเป็นปัจจัยตัวที่ 3 ที่พยายามสอดแทรกทำให้เกิดความต้องการทองคำโดยเฉพาะราคาทองคำ สิ่งที่มองต่อไปคืออะไรทราบไหมก็เมื่อวานนี้ไงฮะมาตรการของจีน ธนาคารกลางจีนที่จัดแพ็คใหญ่ที่สุดที่เติมเงินเข้าไประบบถึงเกือบประมาณ 5 ล้านล้านบาทนี่นะฮะอันนี้แหละครับเป็นมาตรการที่ออกมาเมื่อวาน ตอนนี้นักลงทุนทองคำเขาจะมองเลยนะครับว่า นี่ไง ไอ้อย่างเงี้ยถ้าสมมติมาตรการนี้ประสบความสำเร็จคือเติมกำลังซื้อให้กับพี่น้องประชาชน ความต้องการในการซื้อหาทองคำนั้น น่าจะกลับมาไม่มากก็น้อย แม้ทองคำจะทำนิวไฮแล้วในขณะนี้อย่างต่อเนื่อง อันนี้เป็นปัจจัยตัวที่ 4 ที่เข้ามานะครับ และยังมีปัจจัยตัวต่อไปก็คือเหลือเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์แล้วนะฮะสำหรับวันที่ 5 พฤศจิกายนของคนอเมริกันที่มีสิทธิ์ที่คุณจะไปหย่อนบัตรเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะมา บอกได้เลยนะครับว่ายังคงเป็นมาตรการที่ต่อต้านและสร้างขั้วและที่สำคัญก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในทางการค้าและเศรษฐกิจต่อไปอย่างแน่นอน ดังนั้นพวกนี้จะถือว่าเป็นมาตรการ เป็น 4-5 ปัจจัยจะดันราคาทองคำต่อนะครับ และจำได้ไหมเมื่อวัน 2 วันก่อนผมถามท่านผู้ชมใช่ไหมว่าท่านผู้ชมคิดว่า 2,700 ดอลลาร์ทองคำเนี่ย เกิดขึ้นได้ไหมในสัปดาห์นี้ วันนี้ 2,680 แล้วนะครับบอกยังมาที่ผมถามท่านผู้ชมต่อนะฮะท่านผู้ชมก็ 2,700 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เชื่อหรือไม่เชื่อส่ง ถ้าใครเชื่อพิมพ์เชื่อครับ ถ้าใครไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อส่งมาเลยนะฮะ อันนี้คำถามใหม่แล้วนะฮะท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อครับว่าทองคำตลาดโลก US ดอลลาร์เนี่ยจะแตะ 2,700 ดอลลาร์สหรัฐในสัปดาห์นี้ ถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อ ถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อครับ แล้วส่งมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณของทองคำที่จะทำสถิติต่อไปเป็นนิวไฮตอนนี้มา 5 วันติดกันแล้วนี่นะครับ โดยเฉพาะยิ่งมีปัจจัยเรื่องความขัดแย้งในอิสราเอลขึ้นมา มีเรื่องมาตรการของจีนที่เข้ามานะครับ โอกาสที่จะทำกำไรระยะสั้นมีเหมือนกัน แต่ความถี่อาจจะไม่เยอะ เพราะแรงส่งยังได้อยู่และยังต่อไปนะครับ ดังนั้นถึงถามท่านผู้ชมว่า 2,700 ดอลลาร์สหรัฐสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมคิดว่ามาโทษเชื่อหรือไม่เชื่อ เชื่อหรือไม่เชื่อฮะเพราะตอนนี้หลายสำนักเขามองไปปีหน้าแล้วนะฮะ Goldman Sachs ก็บอกว่า 2,700 ต้นปีหน้า UBS AG ก็บอกกลางปีหน้าถึงเห็น 2,700 วันนี้ผมถามเลย 2,700 ดอลลาร์นี่เห็นไหมในสัปดาห์นี้นะครับ เชื่อหรือไม่เชื่อแล้วส่งนะครับดังนั้นบอกไปแล้วนะครับทิศทางราคาทองคำปัจจัยแรงกระแทกและแรงส่งต่อเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เตรียมตัวลงทุนนะครับจัดสรรเรื่องของกำลังและก็ความเสี่ยงดูแลกันให้ดีๆกันด้วยนะครับ